ทำให้การลงพื้นที่ของท่านนายกแล้วก็คณะในครั้งนี้เนี่ยได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะที่
ค่ะ
คนภายนอกเนี่ยยังไม่รู้ว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ
ใช่
เลยทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะต้องบอกว่ามั่นใจว่าเที่ยวใต้สุดใจในครั้งนี้เนี่ยเห็นศักยภาพชายแดนใต้เดินหน้าหนุนเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีประชาชนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลชายแดนใต้มีความเสมอภาคและเท่าเทียมค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะว่าหลังลงพื้นที่ชายแดนใต้ในกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจก็ได้มีโอกาสเห็นวัฒนธรรมดีๆและก็ดึงศักยภาพของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ดีขึ้นประชาชนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นนี่คือจุดมุ่งหมายใหญ่ของรัฐบาลตลอด3วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เห็นศักยภาพของ3จังหวัดภาคใต้ว่าสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทยและก็ต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของโลกได้เช่นกันส่วนการเดินทางไปที่ด่านศุลกากรเบตงนะคะก็เห็นว่าพื้นที่นะคับแคบจะต้องมีการพัฒนาต่อไปเลยประกอบกับในพื้นที่นะมีการเปลี่ยนวิธีการปลูกพืชเศรษฐกิจจากยางพารามาเป็นผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนค่ะซึ่งก็มีความต้องการสูงจากทั่วโลกดังนั้นเนี่ยด่านจึงจะต้องมีการพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และก็ความต้องการของเกษตรกรจำเป็นจะต้องขยายด่านซึ่งก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับการยกเลิกตม.6 ที่ด่านสะเดาจังหวัด songkhla ทำให้มีนักท่องเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์เพิ่มขึ้นถึง3เท่าเศรษฐกิจมีการหมุนเวียนดีขึ้นก็ได้สั่งการให้กระทรวงต่างประเทศและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปนะคะเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจอาจวงไปยังพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือด้วยเหมือนกันค่ะขณะที่การคมนาคมโดยเฉพาะถนนจากยะลาไปยังจังหวัดอื่นๆรวมถึงการเจาะอุโมงค์ที่ทำให้การจราจรดีขึ้นขณะนี้อยู่ในแผนการพัฒนาของกระทรวงคมนาคมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หากพูดถึงเบตงค่ะก็ได้เห็นถึงความคึกคักเห็นถึงรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนที่มอบให้กับคณะในการต้อนรับนะคะขณะที่เรื่องของการท่องเที่ยวอำเภอเบตงในอนาคตเนี่ยท่านบอกว่าโรงแรมไม่พอแน่นอนส่วนแหล่งเงินทุนเพียงพอหรือไม่นั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังที่ต้องจัดสรรเพื่อจะให้นักลงทุนมาลงทุนให้ได้เต็มที่ค่ะส่วนการมาจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเห็นว่ามาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างได้เห็นวัฒนธรรมที่ดีแล้วก็ได้ไปวัดด้วยค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ไม่เคยทราบมาก่อนนะคะต้องบอกว่าท่านนายกก็บอกว่าได้มาเห็นที่นี่แล้วค่ะว่ามีอยู่ด้วยว่าประเทศไทยนะมีนักซ่อมยังประเทศไทยของเรามีนักซ่อมคัมภีร์อัลกุรอานระดับโลกถึง2คนด้วยอยู่ในพื้นที่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งคัมภีร์จากต่างประเทศก็ต้องถูกนำมาซ่อมที่นี่เพราะว่าเป็นแหล่งซ่อมที่ใหญ่ที่สุดเรื่องนี้เนี่ยต้องให้การสนับสนุนคนที่มีความสามารถจริงๆก็อยากจะอยู่ให้นานว่านี้ค่ะท่านนายกว่าพันนี้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีคัมภีร์อัลกุรอานโบราณอายุว่าพันปีเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็อีกไม่นานค่ะจะเข้าสู่ของช่วงเทศกาลรอมฎอนแล้วนะคะก็เลยขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเวลานี้โดยรัฐบาลนะคะจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความสุขความเท่าเทียมและก็โอกาสของพี่น้องจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เคยได้รับผลกระทบต่างๆในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลจะพยายามแก้ไขและก็มองไปข้างหน้า
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งการต้อนรับที่ดีในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้ไปถึงจุดหมายแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้จะมุ่งมั่นต่อไปนั่นเองค่ะ
เชื่อว่า3 วันที่ผ่านมานี้ทุกท่านเห็นถึงศักยภาพ ว่าสามจังหวัดภาคใต้สามารถ เป็นแหล่งดึงดูดการท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทย และเมื่อพัฒนาทำให้ดีก็จะเป็น จุดหนึ่งที่สามารถเป็นจุดท่องเที่ยวของชาวโลกได้ด้วยเหมือนกัน เห็นความคึกคักเห็นถึงความปลอดภัย แล้วก็เห็นถึงรอยยิ้มของพี่น้องที่ มอบให้กับทางคณะผมที่ลงไปนะครับ ก็ เห็นถึงศักยภาพของเบตงว่าแน่นอนครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ ผมว่าในอนาคตนี้โรงแรมไม่เพียงพอ ดูการลงพื้นที่ของพวกผมเองเนี่ยก็ได้รับความซาบซึ้งแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะผลักดันให้สามจังหวัดภาคใต้ไปถึงศักยภาพไปถึงจุดที่เขาสามารถไปถึงได้ อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้จะมุ่งมั่นไปทำต่อไปครับขอบคุณครับ
Mr. Prime Minister.
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะคะในโอกาสลงกิจกรรมนะคะท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปในทางปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสได้ไปเห็นศิลปวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ทั้งไทยพุทธไทยจีนแล้วก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่รวมกันอย่างสันติสุขในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็พร้อมบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะยกระดับการท่องเที่ยวของชายแดนใต้ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ